สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องเราอีกครั้งค่ะ แล้วก็วันนี้ก็กลับมาอยู่กับเกม CookingMadness กันอีกแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็เราก็จะมาเล่นเหมือนเดิมเลย แต่ว่าน่าจะยังไม่ได้ทำภารกิจพิชิตหัวใจนะคะ ซึ่งในวันนี้เลยแค่ 4 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเอง ซึ่งมันก็คืออันนี้นั่นเองนะคะ เราก็แบบขอมาเล่นหน่อยได้ไหม มันแค่ 5 ด่านอะไรอย่างงี้เนาะ ตอนแรกว่าน่าจะไม่เล่นแล้วนะคะ เพราะว่าเคยเล่นไปแล้วแล้วมันบั๊กค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองเริ่มกันใหม่ดีกว่าค่ะ ถ้าไม่ยังไงเดี๋ยวเราก็จะต้องไปทำภารกิจพิชิตหัวใจกันนะคะ ซึ่งเราก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นเราเนี่ยขออภัยคุณผู้ชมไว้ณที่นี้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าเราไปร้อนในค่ะทุกคน เราไปกัดปากคือมันแบบเป็นข้างในลึกสุดเลยนะ <laughs> ก็คือยังไม่ได้ทายาเลย ยาหายไปไหนก็ไม่รู้ แล้วก็ถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือ พูดอะไรยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ไว้ล่วงหน้าเลย ขอโทษจริงๆ เราจะพยายามพูดให้ชัดนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่าค่ะ มาเอาล่ะ เราห้ามทิ้งอาหารนะคะทุกคน ในนี้เขาก็จะสอนเราเล่นกันเนาะ อุ้ยมีแอนิเมชัน ตัด ขนมปังด้วย น่ารักจังเลย แล้วก็โอเค เขารับขนมปัง อุ้ยคาเฟ่นี้ก็น่ารักดีเหมือนกันนะคะ มันมีความแบบ มีความไม้ มีความแบบโอ้ย มีความThe Sims 4 เนาะ ไม่รู้สิ ทำไมมันเหมือนก็ไม่รู้ อัมเบียร์ แล้วก็สิ่งนี้น่าจะเป็นเราต้องทำขนมปังไว้เนาะ คือแบบมันต้องหั่นเราเวลาหั่นด้วย อุ้ยน่ารักดีนะคะ ชอบแบบนี้จังเลยทุกคน หวังว่ามันจะไม่บั๊กนะคะทุกคน <laughs> โอเค มีเนื้อด้วยเนาะ แล้วก็จะทำเนื้อไว้นะคะ แล้วก็มี น่าจะเป็นเห็ด เราต้องรีบคุณลูกค้าเขารอมากๆแล้วนะคะ อ่ะ เสิร์ฟ เอ้า ไม่เอาอีกกำ โอเค ไม่เป็นไร เราก็หั่นขนมปังเอาไว้ก่อนเลยเนาะ โอเค ร้านปิดแล้วนะคะ แล้วเสียลูกค้าไปตั้งคนนึงเนี่ย จะทำคอมโบได้หรือเปล่า โอเค เขาไปแล้วเว้ยทุกคน ตายแล้ว เราขออนุญาตเริ่มเกมใหม่ได้ไหมคะ ไม่อยากเสียเงิน โอเคค่ะ นี่ก็เราก็ห้ามทิ้งอาหารเนาะ ดูแอนิเมชันน่ารักมากเลยค่ะทุกคน ก็เป็นการหั่นขนมปังเนาะ น่ารักมาก น่ารักมาก คนนี้รับขนมปัง1แผ่นนะคะ แล้วก็คุณยาย grandma คนนี้รับอะไรดีคะ คุณยาย grandma คนนี้รับอาจจะเป็น น่าจะเป็นเนื้อเนาะ แล้วก็จะมีเห็ดด้วยนะคะ ไม่แน่ใจว่าเข้าใจถูกหรือเปล่า แต่ว่าน่าจะใช่นะ แต่เราไปดูกันดีกว่าว่ามันคืออะไร รับขนมปังนะคะ แล้วก็รับเนื้อปกติค่ะ เนื้อปกติของเรา โอเค เรียบร้อยแล้ว <laughs> เราไม่ค่อยชินกับด่านนี้เท่าไหร่ เพราะมันเป็นครั้งแรกอะเนาะ ร้านดูแบบ ร้านดูเป็น เขาเรียกว่ายังไงอะ มันมีความแบบว่า มีความ ไม่ค่อยทันสมัย แต่ว่ามันก็โอเคดีนะ คือมันก็สวยนะคะ โอเค เบียร์ แล้วก็ขนมปังนะคะ ให้คุณตาคนนี้เอาไปเลยค่ะ โอเค แล้วก็จะเป็นเบียร์เนาะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เราอาจจะเก๊กๆกังๆไปบ้าง แต่ว่าก็โอเค เราก็ทำอย่างเต็มที่ ก็ ไปรับของขวัญกันนะ นี่อันนี้ก็จะได้มานะคะ เดี๋ยวเราเล่นเลเวล2กันดีกว่า อันนี้เราก็จะเล่นทั้งหมด5เลเวลเนาะ แล้วก็ไปรับของขวัญกันนะคะ ภารกิจพิชิตหัวใจต่างๆ แล้วก็เอาไว้ก่อน อันนี้เขาไม่ได้มีให้เราดูเนาะ เพราะว่าเรา ไม่ได้ทำ อัปเกรดที่มันเป็นปกติอย่างชาวบ้านเขานะคะ เขาก็จะแบบอัปเกรดมาให้เราเลยเนาะรับเบียร์2นะคะ แล้วก็จะเป็น ทำไมอันนี้กดไม่ได้เอ่ย โอเคไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็ ขนมปังอันนี้อ๋อตรงนี้ใช้ไม่ได้หรอ มันเป็นอันนี้เนื้อเนาะ โอเค รับเบียร์นะคะ ขนมปัง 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 แล้วก็ เนื้อนะคะ นี่สองอันนี้ เราดูแบบดูเก๊กๆกังๆมากเลยทุกคน รับเบียร์แล้วก็ขนมปังนะคะ สองอันนี้สองชิ้นนี้ใดๆแล้วก็ทำเนื้อไว้เนาะ เหลือเนื้อนะคะ แล้วก็จะเป็นเบียร์1โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะคุณลูกค้าขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มาใช้บริการร้านของเรานะคะ ก็ไปเริ่มเลเวลที่3กันเลยดีกว่าค่ะห้ามทิ้งอาหารเหมือนเดิมนะทุกคนอันนี้เราได้มาเป็นอะไรสักอย่างแล้วนะคะ ต้มอันนี้ไว้ก่อน อันนี้น่าจะเป็นพวกขนมใหม่หมดแล้ว มีเบียร์นะคะ แล้วก็มีสิ่งนี้ สิ่งนี้คือเนื้อกับเห็ดเนาะ แล้วก็อันนี้ปกติ คือมันจะไม่โอเคเลยนะ ถ้าทำแบบนี้ ใช้อันนี้นะคะ แล้วก็อันเปล่าๆแบบนี้ มีเนื้อด้วย1มีเบียร์ด้วย1มีขนมปังอันนี้ อันนี้2นะคะ แล้วก็อันนี้ที่เป็นปกติ1เนาะ แล้วก็มีเบียร์นะคะ โอ้เบียร์เยอะมาก มีอันนี้ ไม่ต้องใส่นี้ โอ้ my god ทุกคน จะตุยแล้วเด้อ อ๋อไม่ลูกค้าไปแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรค่ะ คือแบบเรายังเก๊กๆกังๆ แล้วคืออันนี้มันค่อนข้างเล่นยากเนาะ แล้วก็อันนี้ไม่มีใครรับเลยเหรอคะเสียใจ เสียใจคุณยายแกรนมาคนนี้เดี๋ยวก่อนให้คัพเค้กเราต้องรู้จักใช้ให้คัพเค้กนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเอาเขาไม่รับเอาเราทำผิดอีกแล้วเหรอวะเนี่ย แล้วทำไงดีอะ คือแบบอย่าโยนอาหารก็คือต้องเล่นใหม่อีกแล้วเหรอใช้อันนี้นะคะ แล้วก็ทำแบบนี้นั่นเอง อ่ะก็ไม่ผ่านอยู่ดีค่ะทุกคนเราขอโทษเราหมูร้อนเราไม่ค่อยชินกระดานนี้เลยคือแบบมันปุบปับมากเว้ยขอโทษนะเราต้องเริ่มด่านหนึ่งใหม่เลยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มด่านสี่กันเลยดีกว่านะคะคือไปเล่นมานานมากเลยไปเล่นกันเลยค่ะทุกคนตอนนี้ก็ห้ามทำอาหารไม่เด็ดขาดนะคะแต่ว่าทิ้งได้นะอ่ะต้มไปเลยค่อนข้างที่จะแบบโอเคชินแล้วอันนี้มีบรอกโคลีด้วยใส่ไปในอันนี้ใช่ไหมอุ้ยอัปเกรดเบียร์ให้ด้วยดีจังเลยแล้วก็จะเป็นเห็ดอันนี้นะคะไม่แน่ใจว่าคือเห็ดหรือเปล่าแต่ว่าเราทำไปแล้วอะมีอันนี้ใส่บรอกโคลีแล้วก็เห็ดนะคะแล้วก็จะเป็น beef ปกติเนาะเบียร์หนึ่ง แล้วก็อันนี้ จะเป็นแบบนี้หนึ่งนะคะแล้วก็แบบปกตินะคะแล้วก็รอสักครู่นะคะคุณลูกค้าค่ะ เบียร์หนึ่งอันนี้หนึ่ง ใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะใจเย็นนะคะคือมันจะต้องใช้เวลานะคะคือแบบปุบปับไม่ได้นะคะคุณลูกค้าคือมันจะต้องใช้ระยะเวลาในการทำนะคะไม่ใช่ว่าแบบคุณลูกค้าจะใจร้อนได้ขนาดนี้นะใจเย็นนะลูกค้านะ ค่อยๆทำนะคะทุกอย่างต้องประณีตค่ะทุกคนเอาไปแล้วผู้ชายคนนี้รอไม่ได้เลยคือแบบนี้ไม่ดีนะคะทุกคนคือมันต้องใช้ระยะเวลานะไม่ใช่แบบโอเคฉันจะเสกอาหารขึ้นมาแกรนมาเอาคัพเค้กไปก่อน โอ้โห ใจร้อนจริงๆอ่ะแกรนพาคนนี้ด้วยเอาเข้าไปลูกค้าร้านนี้อะไรก็ไม่รู้ <laughs> ไม่ได้เรื่องเราซะเลยอ่ะ มีอันนี้แล้วใช่ไหมแล้วก็มีอันนี้นะคะเบียร์หนึ่ง ใส่คัพเค้กไปเลยค่ะ โอเคแล้วก็ไม่มีคนเอาเนาะโอเคเหลืออยู่2คนอย่างนี้นะคะ แล้วก็หั่นค่ะคุณลูกค้าคนนี้ก็จะรอไม่ได้แล้วนะคะคือเวลาคือแบบมันไม่ใช่1นาทีแล้วมันจะเสร็จเด้อรู้ไหมต้องรอก่อนคือแบบมันจะต้องเริ่มใหม่ค่ะทุกคนเพราะว่าลูกค้าเนี่ยกริ้วนะคะเดี๋ยวเราเริ่มใหม่แล้วก็เดี๋ยวไปเริ่มด่านที่5ดีกว่านะคะคือแบบถ้าเกิดเราแพ้1ตาทุกคนคือมันจะเริ่มใหม่ตั้งแต่แรกเลยนะคะเอาละค่ะทุกคนมาถึงด่านที่5เลยนะคะคือเราสารภาพเลยว่าเราเล่นใหม่ไปประมาณ 3-4 รอบเลยนะงั้นเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มด่านที่5กันเลยดีกว่านะคะเริ่มเลยเราสัญญาว่าเราจะไม่ทำพังเราน่าจะต้องใช้อันนี้เนาะใช้ให้หมดไปเลยนะคะจะได้คุ้มค่าต่อการทำมาตั้งหลายครั้งนะก็ไปเริ่มกันเลยค่ะครั้งนี้ก็ห้ามทิ้งอาหารเด็ดขาดเลยนะคะอาหารไว้ก่อนต้มไว้ก่อนโอ้โหไวมากเห็นป้าเราใช้อ่ะมามามาคนคนนี้รับอะไรดีคะมาค่ะมาค่ะคือแบบร้านนี้เลิศมากอะไรเนี่ยเขาให้ทำอะไรอ่ะทุกคนสิ่งนี้คือไส้กรอกเหรออย่างวะเขาคืออะไรอ่ะ ฮะทุกคน ไม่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  ไม่ไม่ไม่อันนี้คืออะไรหรอ เดี๋ยวนะทุกคน คือแบบเขาไม่ได้บอกอะไรเราเลยเด้อแล้วเขาแบบให้เราทำอ่ะ อย่างวะ เดี๋ยวนะ สิ่งนี้เราว่าเราไม่ได้แน่เลยอ่ะทุกคน ทำไงดีคะเนี่ย สิ่งนี้ สิ่งนี้ ให้ แล้วสิ่งนี้คืออะไรก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวใจเย็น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  ทุกอย่างจะต้องราบรื่นนะคะทุกคน ตอนนี้คือแบบ คืองงไปหมดแล้ว สิ่งนี้คืออะไรก็ไม่อาจรู้ได้นะคะ คือแบบสิ่งนี้คืออะไร คืออะไร ให้ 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 อ่ะ ให้ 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 เดี๋ยว ไม่นะ อ่ะ ให้ ต้องการเวลาอีก30ต้องการค่ะ โอเค ขอบคุณมาก โอเค สิ่งนี้ อ่ะ ให้ไปก่อน ให้สิ่งนี้ อ่ะ ให้สิ่งนี้ แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะคะ คือแบบ คืออันนี้คืออะไร อันนี้คือ เดี๋ยว พอสแป๊บนึงนะทุกคน สิ่งนี้คืออะไรคะ มันเหมือนไส้กรอกเลยทุกคน หรือว่าเราจะต้อง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ คือแบบ คืออะไร คือมัน มันไม่ได้เนาะ มันไม่ใช่เนาะ คืออะไรบอกเราทีคนที่แบบเล่นสูงๆอ่ะ บอกเราหน่อย หรือว่าเราต้องทำแบบนี้หรือเปล่าคะ
อือฮึ
หรือยังไงคะ เดี๋ยวนะคะ คือแบบงงมากทุกคน แย่มาก อันนี้แย่มากจริงๆ งั้นเดี๋ยวเราจบไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะคะ เราเหนื่อยมากเลยเว้ย คือแบบ คืออะไรไส้กรอกเหรอ ฮัลโหล ฮะ คืออะไร ไส้กรอกก็ไม่มี อย่างวะทุกคน แป๊บนะ คืองงมากงงไม่ไหว เราจบไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะคะ อย่าไปเล่นมันให้เสียเวลาเลยค่ะ มันแย่มากทุกคน อย่า แล้วก็อย่าเติมเงินด้วยนะคะทุกคน ขอร้องละ คืออะไรไส้กรอก คือแบบถ้าเราไม่รู้ก็บอกเราก็ได้นะ พิมพ์ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะ แต่โอ้มันแย่มาก มันไม่มีไส้กรอกเลยสักชิ้น คือแบบ คือมันไม่ได้ใช่ไหม งั้นเราขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะคะ ผิดหวังมาก ผิดหวังไม่ไหว คือแบบเล่นหลายรอบมาก แต่เราก็ได้เงินมาค่อนข้างที่จะก็ไม่โอเคเหมือนเดิมนะคะ ครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาทำภารกิจพิชิตหัวใจกันดีกว่าค่ะ สำหรับวันนี้ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ถ้าเกิด ไม่ลืมเราก็ฝากติดตามผลงานของเราไปเรื่อยๆได้นะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ